โอ้นี่ครับอยู่ที่อะไรนะบ้านหนองบุญมาก
พอรอนทอง
นะครับ
นี่แหละครับหนองบุญนาคหนองบุญนาค
หนองบุญนาคตำบล อะไรนะอำเภอหนองบุญมาก
หนองบุญมาก ครับ
บ้านหนองบุญนาคอำเภอหนองบุญมาก
หนองเตียงนี่หนอง
นี่ครับดูบรรยากาศดีๆครับ
ไม่สกปรกสะอาดอย่างเดียว
บริการ ทุกระดับประทับใจดูวันนี้จัดไป5ตัวครับ แน่นเอียดดูนะครับ อันนี้มารีวิวให้คนอื่นเขาอิจฉาครับดูดินแถวๆนี้แล้วก็น้ำดินดีน้ำสวยครับแถวๆนี้แล้วก็ฝนฟ้าดีดี คนที่อยู่แถวๆนี้มีแต่คนมีบุญครับ ดินดีน้ำสวยเจาะตรงไหนก็เจอน้ำดูอย่างตัวอย่างครับดู ดูคนแถวๆนี้เขาจะติด
ตรงไหนก็มีแต่น้ำ
ตรงไหนก็มีแต่น้ำครับใต้ดินเนี่ยน้ำเยอะแยะไปหมด ใช้ที่ดินได้คุ้มค่ามากครับ365วันไม่มีว่างอ่ะดูกล้วยเกย
ตอนนี้ไหลออกหูแล้วครับน้ำ
อันนี้หนุ่มจะเอา
นะ
ใส่กระท่อมก่อนแล้วค่อยไปบ้าน
สวยงามนี่ครับ
คุยเรื่องโซลาร์เซลล์แล้วผมจะคุยแต่เรื่องอื่น
<laughs> โอ้อย่างดีครับดูดิฝนฟ้าจะมาอีกแล้วนู่นน่ะตรงนั้นตกแล้วครับตรงนั้นตกแล้ว
หนุ่มอีกเส้น
ดีมากๆดูตรงนั้นก็ป่ากล้วยครับนี่เรื่องดูดคือ submerse นะครับดันคือปั๊มหอยโข่ง
ครับผม ครับผมเรื่องดูเรื่องดัน
<laughs> เรื่องดูดเรื่องดันก็ให้บอก ถ้าเรื่องถนัดเลยนะครับ
จริงใจครับจริงใจ
ใช่ใช่
เพื่อนจริงๆเพื่อนเกษตรกร